สวัสดีครับผมพบกับผมแชมป์ว่างนะฮะใครที่กำลังมองหาทางเลือกในการขายสินค้านะครับหา option หาลูกเล่นนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องมาแนะนำนะฮะซึ่งตั้งต่างหากอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะ
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I wanna turn around, dance, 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 dance.
นั่นก็คือเจ้าเครื่องปิดฝากระป๋องยี่ห้อ Masumi นะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น MB03+ Ultra Pro นะฮะเป็นรุ่นใหญ่ที่แบบได้รับความนิยมมากๆนะครับโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเรียกว่ากำลังมาแรงเป็นเทรนด์ของทางนู้นเลยดีกว่านะครับก็เจ้าเครื่องนี้นะฮะมีดีอะไรบ้างแล้วก็อะไรจุดไหนบ้างที่ผมชอบนะครับแล้วก็ประโยชน์ของเขาเนี่ยมีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วนะถ้าจะบอกกันง่ายๆนะครับหน้าที่หลักของเขาก็คือการปิดฝากระป๋องนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่นะครับก็เป็นกระป๋องของ Masumi นะครับแล้วก็ปิดฝากระป๋องแบบนี้นั่นเองก่อนหน้าที่จะปิดเนี่ยก็จะเป็น อย่างนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็ใส่ สินค้าของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นกาแฟเป็นนมเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ใช้เจ้าเครื่องนี้ในการปิดฝากระป๋องนั่นเองเท่านั้นหน้าที่ของเขาเท่านั้นแต่ว่าด้วยความที่หน้าที่เท่านี้เนี่ยก็ สามารถทำให้เราเนี่ยได้เพิ่มลูกเล่นหรือว่าเพิ่มช่องทางในการขายสินค้าได้แล้วนะครับ มาดูที่การทำงานกันบ้างนะฮะการทำงานก็บอกเลยว่าง่ายสุดๆเลยฮะเดี๋ยวทำให้ดู เป็นตัวอย่างหนึ่งอันละกันเรามีกระป๋องนะฮะสมมติว่าเราเทน้ำลงไปในนี้แล้วเนาะ แล้วเราก็ มีฝาแบบนี้มานะครับแล้วก็ปิดฝา ท่านจะเห็นด้านหน้านะครับก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆเรียกว่าอะแดปเตอร์แล้วกันนะฮะซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะเหมาะกับ ความแต่ละอันเนี่ยก็จะเหมาะกับความสูงของกระป๋องที่เราเลือกใช้นะครับก็อย่างนี้นะฮะ ที่ผมมีตอนนี้นะก็มีให้เลือก3แบบด้วยกันนะครับก็จะมีแบบสูงมากสูงกลางแล้วก็แบบเล็กกระทัดรัดน่ารักนะครับ ซึ่งเดี๋ยวลองอันนี้ดูนะฮะ การใช้งานง่ายทีเดียวก็แค่เรารู้ว่าจะใช้กระป๋องไหนนะครับเราก็เอาอะแดปเตอร์นั้นใส่เข้าไปตรงกลางตรงนี้ ใส่ วางกระป๋องของเราตรงนี้ กด1ทีเท่านั้น เรียบร้อยฮะไม่ถึง3วิ เสร็จแล้วนะครับก็ได้ แพ็กเกจกระป๋องที่เราต้องการไป ขายให้กับลูกค้าของเราเรียบร้อยนะฮะไม่ถึง3วิเลยนะครับซึ่ง นำมาสู่ข้อดีที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับผม จากที่เห็นความเร็วของกระป๋องตะกี้นะครับทำให้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยสามารถ ทำงานต่อเนื่องกันได้ 400-800 กระป๋องต่อวันนะฮะซึ่งนับว่าเป็นการส่งออกที่ เป็นล็อตใหญ่เลยทีเดียวนะครับคือทำงานได้อย่างจริงจังมากๆนะฮะและ สิ่งนั้นก็มาจากความสามารถของเทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับทำให้ได้งานไวขนาดนั้นนะฮะ นอกจากความไวที่ว่าเจ๋งแล้วนะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับแข็งแกร่งมากคือเขาบอกว่าเจ้าเครื่องนี้สามารถทำงานทนทานได้ยาวนานกว่า10ปีนะฮะโอ้โห10ปีนี่สุดยอดผมว่าก็คืนถ้าเราทำงานขนาดนี้ก็คืนทุนคืนกำไร มาให้เราเรียบร้อยแล้วล่ะและในความหมายของทำงานได้ทนทานกว่า10ปีเนี่ยสำหรับผมนะสำหรับผมแล้วกันนะครับสำหรับ ในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยสำหรับคนที่กำลังเริ่มทำธุรกิจเสริมร้านกาแฟหรืออะไรก็ตามนะครับ ยังเป็นร้านใหม่เนี่ย ถ้าอยากลองเจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่เขาทำงานได้ถึง10ปีเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าข้อดีก็คือว่าถ้าเราทำแล้วเราแบบอยากเปลี่ยนธุรกิจไปทำแบบอื่นเนี่ยแปลว่า เขาเนี่ยสามารถเอาไปขาย มือสองก็ได้เห็นยี่ห้อ Masumi เนี่ยคนที่ซื้อต่อเราเขาก็สบายใจใช่ไหมเพราะว่าความทนทานมานานมาก นึกออกไหมคือไม่ใช่การลงทุนที่มันลงทุนปุ๊บแล้วสูญเปล่าไปเลยแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วก็สามารถมีอะไรรองรับกลับมาได้ซื้อปุ๊บทำงานไปแล้วแบบเกิดอยากเปลี่ยนกิจการหรือเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาก็จะไปขายต่อได้คือมีมูลค่าจากตัวของเขาเองด้วยนะครับซึ่งณจุดนี้ก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เราสบายใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะครับส่วนร้านกาแฟหรือร้านหรือธุรกิจของคุณที่แบบ ธุรกิจใหญ่อยู่แล้วมีความรู้ด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ทำ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระป๋องแบบนี้ขายให้กับลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะเครื่องนี้ก็จะไปเสริมกำลังทัพให้คุณได้อย่างแน่นอนนะครับ เอาผลิตอาหารของเราให้ทันเขาเถอะเขาทำได้800กระป๋องต่อวันนี่ไม่ใช่น้อยๆนะต้องแบบว่าโอ้โหระบบอุตสาหกรรมได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มอย่างที่กล่าวไปเลยนะครับคือเห็นเครื่องนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจจริงๆในยี่ห้อเดียวกันเข้าไปดูที่หน้าเว็บของ Masumi นะครับก็จะมีรุ่นที่เล็กลงมาเล็กลงมาหรือว่าเครื่องที่แบบออกแนวแมนนวลหน่อยก็มีนะครับเพื่อให้ตรงกับความต้องการของทุกท่านนะครับแต่ผมอยากให้มาดูว่าสุดยอดของเขาเนี่ยมันคือตัวไหนเป็นรุ่นไหนแล้วก็เราจะได้มองเห็นอนาคตแล้วว่าเฮ้ย มันทำได้ขนาดนี้นะกำลังผลิตได้ขนาดนี้เลยนะเราได้วางแผนธุรกิจของเราได้ต่อไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วบางร้านเนี่ยโฮบรูเป็นต้นนะฮะ400-500 กระป๋องต่อวันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติของเขาเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการมีเครื่องแบบนี้รองรับในธุรกิจของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่เครื่องที่ใหญ่เกินความสามารถของเราก็ได้ด้วยซ้ำไปนะฮะบางร้านเนี่ยเผลอมี2เครื่อง ก็เราต้องภาวนาให้ธุรกิจของเราเนี่ยมีหลายๆเครื่องดีกว่านะให้มีกำลังทรัพย์มีกำลังการผลิตเยอะๆเยอะๆนะครับขายทั่วประเทศนั่นเองนะฮะพูดถึงเรื่องนี้นะครับการดูแล บริการลูกค้าหลังการขาย 24 ชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับทำให้เราสบายใจในการทำงานนะครับเพราะว่าอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับการผลิต 400 ถึง 800 ต่อวันเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นนะ เวลากลางวันอย่างเดียวใช่ไหมฮะเครื่องแบบนี้เขาผลิตกันทั้งวันทั้งคืนได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Masumi เองเขาก็เลยมีบริการ หลังการขายถึง 24 ชั่วโมงนะครับผมว่าอันนี้จุดนี้เป็นจุดแข็งของแบรนด์เลยทีเดียวนะครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับแบรนด์ Masumi เองเนี่ยก็ยังมีโรงงานผลิต แพ็กเกจของเขาเองนะครับนี่อย่างประมาณนี้เป็นต้นนะครับใครอยากได้ใสๆนะครับ จุดใสๆแล้วก็ติดโลโก้เราเข้าไปนะครับคือ ข้อดีของการมีโรงงานอยู่ที่ประเทศไทยเองเนี่ย ก็คือว่าทำให้เรา สามารถซื้อสินค้าในราคาถูกนะครับคือเหมือนเราซื้อสินค้าจากราคาโรงงานเลยนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถมีต้นทุนในการทำสินค้าของเราเนี่ยได้ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับ พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับผมชอบอันนี้มากๆนะครับก็คือเขามีบรรจุภัณฑ์แบบเป็น สามารถรีไซเคิลได้ 100% นะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าเทรนด์ของโลกนี้กำลังดำเนินไปทางนี้อยู่โทนไปทางรักธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถรีไซเคิลได้ 100% ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้นะครับในความง่ายของสิ่งเหล่านี้นะครับย้ำอีกทีนะครับง่ายกว่านี้เนี่ยก็ไม่น่ามีแล้วล่ะนอกจากใช้คนอื่นทำแล้วนะครับยังไงก็ตามนะครับถ้าใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปที่เพจหรือติดต่อทาง Masumi ได้เลยนะครับผมเขาจะมีเลือกหลายรุ่นนะครับลองปรึกษาของเขาดูนะฮะโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องแชมป์ว่างด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม ต้องล่ำลากันแบบชาวญี่ปุ่นนะครับ